เช้าวันใหม่เมือง Avatar World
ตอนนี้ก็เช้าแล้ว และที่สำคัญป่านนี้เพื่อนๆของเราที่เป็นมนุษย์ต่างดาวเขาน่าจะหิวแล้วล่ะ
สวัสดีครับพวกเราเอาอาหารเช้ามาให้กินครับ
ใช่ค่ะ มีอาหารเช้าอร่อยๆนะคะ
นี่ดูสิเขานำอาหารเช้ามาให้เราด้วยดีจังเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เป็นยังไงมั่งครับซ่อมยานอวกาศไปถึงไหนแล้ว
ซ่อมยานอวกาศยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยนะครับ ใช้อุปกรณ์บนโลกไม่ค่อยเป็นนะครับ
แล้วเจ้าหุ่นยนต์ที่อยู่ข้างๆก็ error ไปแล้วครับ
แบบนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะต้องซ่อมนาน เพราะฉะนั้นนะกินอาหารให้อิ่มก่อนก็แล้วกันค่ะ
มีอาหารมาด้วยขอบคุณมากเลยครับดูน่าอร่อยจังเลย
ผมไม่เคยเจออาหารบนโลกมนุษย์แบบนี้มาก่อนเลย ผมจะกินให้หมดเลยครับ
ถ้างั้นเชิญเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะเรื่องลูกแก้วเดี๋ยวเราไปตามหาให้อ่ะ
จริงแล้วครับเนี่ย พวกคุณจะตามหาลูกแก้วให้กับเราใช่ไหมครับ
เครื่องแปลภาษาเริ่มจะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วนะครับเนี่ย
แล้วที่สำคัญนี่ครับ ชุดอุปกรณ์ในการออกตามหาลูกแก้ว
แว่นตาข้างเดียวเนี่ยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อน แว่นตากับเครื่องหาวัตถุอย่างนั้นเหรอ
เครื่องหาวัตถุพี่เอกพอเข้าใจได้แต่จะเอาแว่นตาไปตามหาลูกแก้วได้ไงกัน
แว่นตาอันนี้จะมี GPS ในการออกตามหาลูกแก้วนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ช่วยได้เยอะเลยไปพี่ฝนชายหาด
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เหมือนกับว่าจะมีสัญญาณออกมาจากแว่นตา
เจอหรือยังอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรามาอยู่ที่นี่แหละ ลูกแก้วก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่พี่ฝนไม่รู้ตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนอะ
รู้สึกว่าแว่นตานี่จะหาตำแหน่งคร่าวๆได้แต่ว่าหาแบบละเอียดไม่ได้ก็เลยต้องให้เครื่องนี้มาสินะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้เครื่องนี้ในการออกตามหาต่อ
แต่ว่าเครื่องนี้ดันตรวจจับวัตถุทั้งหมดเลยอะสิเนี่ย
เครื่องนี้ออกตามหาวัตถุที่เป็นลูกแก้วต่างหากพี่เอก
ก็ตามหาวัตถุที่เป็นลูกแก้วแต่เมื่อกี้พี่เอกเจอขวดแก้วก็มีนะเนี่ย
และแบบนี้ทำไงอ่ะ
บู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 
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เหมือนกับว่าโบจะเจออะไรบางอย่าง
โบ้นายเป็นไรหิวไก่ทอดเหรอเอาไปไหนแล้วเนี่ย
โบเข้ามาในฝั่ง
บู
โบข้ามอะไรมา
เดี๋ยวก่อนนี่คือลูกแก้วนี่นะ
จริงด้วย ลูกแก้วนี้มีลักษณะเหมือนกัน แต่แค่คนละสีเองอะ
นายเก่งมากเลยนะโบ้
พี่ฝนครับพี่เอกครับ จอยคิดว่าลูกแก้วอันนี้จะต้องเป็นลูกแก้วที่เหมือนกับที่บ้านแล้วก็จะต้องเป็นลูกแก้วลูกที่สองแน่นอนเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สถานที่ต่อไปพี่ฝนต้องนำทางไปก่อนแล้วล่ะ
สถานที่ต่อไปแว่นตาอันนี้ก็บอกว่าให้มาที่อควาเรียม
สวนน้ำนี่จะมีเหรอเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หายากเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีสัญญาณตรงนี้ก็ไม่มีสัญญาณ
ตกลงที่นี่คืออควาเรียมหรือสวนน้ำอ่ะ
สวนน้ำผสมอควาเรียมเหรอ
<laughs> ไม่แน่ใจแต่ว่า GPS ก็บอกมาแถวนี้เลย
สัญญาณดังอยู่แถวนี้นะเนี่ย
สัญญาณดังมาจากทางนี้อ่ะ
สัญญาณดังอยู่ตรงไหนกันนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ฮะ จริงด้วยเจอแล้วลูกที่3
ลูกที่3สำเร็จ
บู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 
ดีใจจังเลย
เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงให้อุปกรณ์มา2ชิ้นด้วยกัน
เพราะฉะนั้นไปกันต่อ
เราต้องไปกันต่อนะต่อไปอยู่ที่ไหนกันเหรอพี่ฝน
GPS ของแว่นตาเขาบอกว่าให้เราไปในป่า
ในป่างั้นเหรอ
ใช่ในป่า
ในป่านี่แล้วจะไปหาที่ไหนล่ะในป่า
<laughs> ทุกคนจะไปหาเจอยังไงอะ
ทำไมมันหล่นไกลขนาดนี้เนี่ย
หล่นไกลกันมากเลยเพราะฉะนั้นนะเราอาจจะต้องออกตามหาทั่วๆนี้แหละ
พวกเราต้องทำงานกันเป็นทีมถึงจะรู้ว่าลูกแก้วเนี่ยตกลงไปตรงไหนนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับจอร์จเหมือนกับว่าจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแถวนี้ด้วยล่ะครับ
บุบุบุ
งู
ฮะเสียงอะไรเนี่ย
งู
อะไรนะ
งู
งัว
งูงู
เอางูเหรอพี่เอกนึกว่างัว
ไม่ใช่เสียงคุณงู
อ๋องูจริงๆด้วยแถมเป็นงูเขียวหางกระดิ่งอีกต่างหาก
งูเขียวหางกระดิ่งไม่มีมีแต่งูเขียวหางไหม
เอาเห็นเขาบอกกันเป็นงูเขียวหางกระดิ่งเป็นสัตว์คุ้มครองนะ
นี่ไงเจอแล้ว
แล้วใต้งูมีลูกแก้วอยู่แล้วจะหยิบยังไงอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายช่วยคุยกับเขาหน่อย
เน่คุณงูช่วยหลบหน่อยได้ไหมเราจะเก็บลูกแก้วที่อยู่ใต้ท้องคุณอ่ะ
งู
ไม่ใช่ไข่ของคุณนะนั่นคือลูกแก้ว
งู
ขอบคุณมาก
เขาบอกว่าไงมั่งอ่ะ
เขาบอกว่านึกว่านี่เป็นไข่ที่เขาออกเอาไว้
จริงด้วยสินะคุณงูคะคือว่าพวกเราจะต้องใช้ลูกแก้วลูกนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะเราจะไม่กวนแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะพวกเราจะไปก่อนแล้วนะ
งู
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องไปที่อื่นกันต่อ
ในโกดังนี่จะมีจริงเหรอพี่ฝน
นี่ไงเจอแล้ว
เจออยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ที่ตะกร้า
ไหนตะกร้า
นี่ไงตะกร้าเนี่ย
อ้าวไม่ต้องใช้เครื่องก็มองเห็นอุตส่าห์ใช้เครื่องก้มหน้าก้มตาหา
ในที่สุดพวกเราก็เจอแล้วนะครับลูกนี้ลูกที่เท่าไหร่แล้วครับ
เกือบจะครบแล้วลูกที่5
5แล้วเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนเหลือแค่2ลูกเท่านั้นเอง
ตกลงมีกี่ลูก
มี7ลูกไง
มี7ลูกเหรอ
ใช่ก็รวมกับที่อยู่กับคุณมนุษย์ต่างดาวก็5ลูกแล้วไง
ถ้าอย่างนั้นไปกันต่อ
ที่นี่ร้านอาหารมาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้มีเมนูอาหารเยอะแยะมากมายเชิญด้านในได้เลยนะครับ
คือว่าพวกเราอยากได้ลูกแก้วนะครับ
ลูกแก้วงั้นเหรอครับลูกแก้วที่นี่ไม่มีนะครับ
ไม่ใช่ลูกแก้วของที่นี่ครับพอดีมันหล่นลงมาขออนุญาตตามหาหน่อยนะครับ
ขอเชิญด้านในได้เลยนะครับ
อยู่ในนี้จริงเหรอพี่ฝน
ก็ อุปกรณ์ที่เป็นแว่นตาเขาบอกว่าให้มาที่นี่ GPS บอกมา
หรือว่าจะอยู่ด้านในพี่ฝนลองเดินไปดูสิ
ด้านในเหรอ
นี่ไงเดินเข้าไปเรื่อยๆนี่ไง
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า
ไม่ใช่นั่นหลอดไฟ
หลอดไฟเหรอ
รู้สึกว่าเสียงจะเบาลงนะ
แถวนี้มีไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีจริงๆด้วย
ลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
บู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 
เดี๋ยวนั่นจอร์จนั่นนายเหรอ
หมายความว่าไงพี่ฝน
นั่นจอร์จอีกคนนึงอ่ะ
ก็จอร์จไงเดี๋ยวก่อน
ทำไมมีจอร์จสองคนน่ะ
นั่นน่ะสิจอร์จมีสองคนได้ไงกันคนไหนจอร์จตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
คือว่าจอร์จตัวจริงอยู่นี่อยู่กับพี่ฝนครับอีกคนนึงคือเพื่อนจอร์จครับ
อ๋อเพื่อนจอร์จนี่เองถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรารีบไปตามหาลูกแก้วกันต่อดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นจอร์จขอคุยกับเพื่อนอยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
บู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 
เดี๋ยวถามเพื่อนจอร์จดีกว่าคือว่าพวกเรากำลังตามหาลูกแก้วอยู่นายพอจะเจอไหมอ่ะ
แย่แล้วพี่ฝน
ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก่อนจะไปตามหาลูกแก้วปุ๊กปิ๊กหาย
ปุ๊กปิ๊กนายหายไปไหนอ่ะ
ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊ก
ฉันอยู่นี่ไปไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนตกใจหมดเลย
ฉันอุตส่าห์ตะโกนเรียกแล้วไม่มีใครได้ยินฉันเลย
นึกว่านายหายไปไหนอ่ะ
นี่ไงฉันเจอลูกแก้วอยู่บนโต๊ะเนี่ย
นายเจอลูกแก้วแล้วเหรอ
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่นะแต่แบบว่าเมื่อกี้เนี่ยนะฉันเจอเพื่อนจอด้วยก็เลยคุยกันแล้วฉันก็เลยมองไม่เห็นนายนายหายไปตกใจหมดเลย
อ๋อปีเตอร์เหรอฉันก็เจอทุกวันน่ะ
จริงเหรอ
จริงฉันเจอเขาทุกวันน่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ค่อยยังชั่วหน่อยตอนนี้พวกเราตามหาลูกแก้วครบหรือยังอ่ะ
น่าจะครบแล้วนะลองกลับไปหาเพื่อนเราดูดีกว่า
ใช่น่าจะครบแล้วรีบกลับไปหาพวกเขาดีกว่าจะได้นำลูกแก้วไปคืนน่ะ
บูบูบู
มาถึงบ้านแล้วค่ะ
มาถึงแล้วครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ผมว่าปัจแจนี้น่าจะรับประทานได้อยู่นะครับ
ฉันคิดว่าอันนี้น่าจะไม่อร่อยนะ
คือว่านั่นมันเป็นอุปกรณ์สำหรับซ่อมครับไม่ใช่ของกิน
เอาจริงๆเหรอครับ
โอ้ผมนึกว่าของกินหน้าตาน่ากินจังเลยนะครับเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนั่นลูกแก้วของพวกเรานี่นะ
หาลูกแก้วจนครบแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะพวกเราตามหาจนครบหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมจะได้กลับไปที่ดวงดาวและพวกคุณเป็นคนใจดีมากๆ
ใช่แล้วล่ะครับขอบคุณจริงๆนะครับถ้ามีลูกแก้วครบทั้งหมดนี้ยานอวกาศของพวกเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซ่อมแล้วล่ะครับ
หมายความว่ายังไงที่ไม่จำเป็นต้องซ่อมนะครับ
เพราะว่าลูกแก้วจะสามารถทำให้ยานอวกาศเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมได้โดยอัตโนมัตินะครับ
หมายความว่าขอพรจากลูกแก้วได้อย่างนั้นเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับนี่ครับลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนับไม่ทัน
7 ลูกไงครับ
7 ลูกแล้วครับ
ใช่แล้วครับ
สรุปแล้วนะครับลูกแก้วนี่คือเชื้อเพลิงในการที่พวกเราจะสามารถกลับบ้านของเราได้ใส่ในยานอวกาศก็ลอยได้แล้วล่ะครับ
เหมือนถ่านไฟฉายอย่างนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะครับที่ช่วยเหลือพวกเรา
บายบายครับลาก่อน
ลาก่อนนะคะ
ลาก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยแวะมาเจอกันใหม่บ้างนะ
บู